แปดแล้ว
พี่แกรนด์มาสเตอร์ขาย
ใช่หรอ พูดจริงปะเนี่ย
อุตส่าห์ลงทุน
เชี่ย Grandmaster ขายเฮ้ย
สาบาน
กูออกเลย <laughs> พากันออกไอ้เหี้ย พากันออกมาซื้อ Grandmaster ไม่คิดว่าภาพนี้จะมาอยู่กับกู
ออกเลย ไม่ขายให้ตบหัว
Grandmaster ขาย ด่วนเลยไอ้เหี้ย
Nice.
เฮ้ยของแท้วะ ออกเกมมา มาเพื่อซื้อ Grandmaster
อีอี